ที่แห่งนี้บ้านหลังนี้มันช่างสวยจริงๆครับ ทิวภูเขาทุ่งนา กลายมาเป็นตัวบ้านที่สวยมากดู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  หนึ่งจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดชมวิวแห่งใหม่นะครับ ทำเป็นสีสันลวดลายแล้วก็พื้นสนามหญ้าเทียมแล้วก็มีชิงช้าไข่ อยู่บนเนินบนวิวที่มองเห็น ขุนเขาลำเนาไพรข้างล่างเป็น ทุ่งดอกบัวตองนะครับแต่ยังไม่เสร็จดีแต่น่ารักมากเลยมีตู้โทรศัพท์ แบบลอนดอนด้วยเห็นไหมนั่นมอเตอร์ไซค์ผม ไอเดีย กองแลน Pai แคนยอน Hello Lonly Trip กับสุนทรแมนวันนี้มาอยู่ที่ Pai อยู่ที่กองแลนหรือว่าแกรนด์แคนยอนผสมแพะเมืองผีเมือง Pai มันช่าง กว้างใหญ่ไพศาลมันเป็นการยุบตัวของแนวเทือกเขานะครับก็เกิดธรรมชาติที่ ดู นี่ สยองไหมล่ะ สยองไหมล่ะไกลสุดลูกหูลูกตานั่นเลยมีทุกมุมเลยที่เป็นแบบนี้เป็น ถ่ายให้ดูเต็มๆทั้งนั้นแหละครับกองนิชิกองแลนนี่เป็น แนวหินผาที่ดันตัวขึ้นมา ท่ามกลางขุนเขาอากาศเย็นๆแบบนี้ ก็ พยายามดู ของจริงพยายามไม่ดูกล้องนะเพราะว่าเดี๋ยวตกไปสวย นะ เป็นแนวแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย นี่แกรนด์แคนยอนเมืองไทย กองแลนณ Pai ตอนนี้เรามาอยู่กันบนสะพานประวัติศาสตร์เมือง Pai นะครับ สะพานนี้จริงๆก็คือสะพานนวรัตน์ที่เชียงใหม่สะพานข้ามแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่เดิมสะพานนวรัตน์ตอนนี้ย้ายมาที่เป็นสะพานประวัติศาสตร์ของเมือง Pai นู่นต้องย้อนไปสมัยสงครามโลกนู่น ก็มีคนมาเดินมากมายอันนี้ก็เป็นแม่น้ำ Pai นะครับ มีล่องแพอยู่ข้างล่าง ตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลาง ดอกอะไรวะดอกกระเจียวหรือว่า ทุ่งบัวตองวะ เนี่ยแจ่มไหมล่ะดูรอบด้านเลยสุดลูกหูลูกตา ไอ้ เจ๋งมาล่ะ ดู สวัสดีชาวโลก เวลานี้ก็ประมาณ6 โมงกว่า ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวหยุนไหล เพื่อจะมาดูทะเลหมอกนะครับ โคตรหนาวหนาวมาก สัก 15-16 องศาได้มั้งตอนนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มา มือชาหมดแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวจะมาดูทะเลหมอกตอนเช้า จะดูทุ่งข้าว จะดูพระอาทิตย์ขึ้น ตามไปข้างบนอะทะเลหมอกหยุนไหลนะณจุดชมวิวหยุนไหลนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นละ เดี๋ยวเราจะเห็นการปะทะกันของ ดวงจันทร์ แล้วก็พระอาทิตย์ทะเลหมอกนะครับ จุดชมวิวที่ Pai แห่งนี้ ข้างล่างนะ จะมองเห็นตัวเมือง Pai จากมุมสูงตรงนี้ ถ้าสังเกตดีๆท้องฟ้าเนี่ยจะเริ่มแดงละเพราะใกล้จะเช้าละ เดี๋ยวสว่างละ จะ ถ่ายมาให้ดูอีกทีแล้วกัน หนาวอ่ะ มีป้ายบอกว่า100ที่บอกรัก 20ที่ขอแต่งงาน ช่างคิดเนาะ ฟ้าสางละ ข้างล่างในทะเลหมอกแล้วนะครับ แสงก็เป็นตัวเมือง Pai ไม่ชัดว่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ฟ้าสว่างแล้วณจุดชมวิวยุนไหลเห็นไหมเห็นหมู่บ้านแบบ จีนยุนนานไหม นี่แหละ ฟ้าสาง เห็นป่ะ นี่ Lonly Trip ที่เป็นความเดียวดายมาสนุกตรงนี้เอง สวยงามนะ ไปชมทะเลหมอกดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะ
นึกว่าเราเอารถขึ้นมาฟังตรงนี้เดียวไม่รู้เลย
เออ
นี่เหรอ
โอเคอยู่กำลังสวย
สวยป่ะล่ะ
สวยสวย
7 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ จากจุดนี้เราเห็นทะเลหมอกชัดเจน แต่ว่ายังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ฟ้าสางเห็นไหม ทะเลหมอกล้วน ตรงนี้นะครับ จุดชมวิวหยุนไหล
แต่ที่จะหนูไปเที่ยว
เออได้เที่ยวอยู่คนเดียว
โอ้ใช่ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันโฟกัสโดยใช้นิ้วจิ้ม
อ้าวแล้ว
ผมกำลังหาปุ่มเอ๊ะทำไมมันจะไป
เราคิดว่าเป็นโรคปัญญาอ่อน
ตรงไหน ทำไมทำมามัน work นะเนี่ย หมวยลองดูเนี่ยจิ้มหน้า
พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับ ดูฟ้าสวยมาก สีทองผ่องอำไพ เมฆ ไหลมารวมกัน ท่ามกลางท้องฟ้าสีทอง ณ จุดชมวิวหยุนไหล ท้องฟ้าเริ่มต้นวันใหม่ณที่ Pai แม่ฮ่องสอนนะครับ
อ่าลอง
ฟ้าสางพระอาทิตย์ขึ้นละ
ไม่ยอม
ไม่ยอมเขากลัวพ่อไม่รัก
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน สวย
ไม่ให้เขาติดพ่อตอนนี้เขาตัวหดติดพ่อ กำลังติดพ่อแม่ก็ไม่เอาใครก็ไม่เอาพ่
โอ้ยชิบหายจะตก
อขับรถขึ้นเขามาเนี่ยทะเลาะกันจะเป็นจะตาย
ทะเลหมอกหยุนไหล หยุนแปลว่าเมฆ หยุนไหลก็เหมือนเมฆไหลมารวมกัน ที่ จุดแห่งนี้นะครับ เข้ามาทางหมู่บ้านสันติชนหรือว่าหมู่บ้าน จีนยูนนาน หมู่บ้านสันติชนจีนยูนนานนะครับ ขึ้นมาประมาณกิโลกว่า เราก็จะเห็นทัศนียภาพแบบนี้แหละเห็นไหม ทะเลหมอก จุดชมวิวหยุนไหล เมฆไหลมารวมกัน สวยปะล่ะ
ราคาใช้ได้
วันขึ้นแล้วค่ะเนี่ย
มา
อย่าเพิ่งคิดว่าที่แห่งนี้เป็น กำแพงเมืองจีนนะครับ นี่คือกำแพงเมืองจีนจำลอง ที่หมู่บ้านสันติชนหรือว่าหมู่บ้านจีนยูนนานที่ Pai นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็น เขาเช็คลมปราณเช็คพลังลมปราณอันนี้ เดี๋ยวลองไปเช็คดู แล้วก็มีเปิดจุดเปิดอะไรต่างๆส่วนใหญ่บ้านที่นี่ก็จะเป็นบ้านดิน นะครับ เป็นบ้านดินแบบนี้ ผมว่าเดี๋ยวให้ดู ถ่ายดู อย่างที่บอกครับนี่เป็นกำแพงเมืองจีนจำลองนะครับณหมู่บ้านสันติชนนะครับตอนนี้ผมอยู่บน กำแพงเมืองจีน จำลอง จีนยูนาน จีนยูนานจริงๆแล้วก็เป็น ชนกลุ่มน้อยในจีนนะครับ เขาว่าประวัติคือ เป็นทหารของพรรคก๊กมินตั๋งสมัยนู้น หนีมาตั้งรกรากที่นี่แล้วก็ดำรงวัฒนธรรมไว้ ก็มีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจนเป็นหมู่บ้านจีนยูนานหรือว่าเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านสันติชน ซึ่งแปลว่าแม่น้ำแห่งสันติ ที่นี่แหละครับ Pai ครับ อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่นี่ก็คือชิงช้า จีนยูนานหรือว่าชิงช้าจีนห่อเนี่ยนะครับ คนก็ชอบมาโล้ชิงช้ากันที่นี่เนี่ย สนนราคาค่าขึ้นโล้ชิงช้าก็คนละ25 บาท น่าจะสนุกเลยเนาะใครขึ้นก็ขึ้นผมไม่ขึ้นอ่ะ